สวัสดีตอนเช้าครับวัยรุ่น พบกับน้าหนวดนะครับ วันนี้ที่แปดริ้ว หกโมงครึ่งนะครับโอ้โหอากาศโคตรดีเมื่อคืนน้าหนวดนอนเต็นท์อยู่ที่ข้างๆบ่อกุ้งนี่เองนะครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้ ตามหาผลงานกันหน่อยนะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ เหมือนไอ้คลองหลอดข้างนาที่น้าหนวดไปตกบ่อยๆเนี่ย ตัวมันเริ่มหมดว่ะ เงียบกริบเลยเมื่อวานน้าหนวดมานะครับเอาแต่ไม่เป็นไรเช้านี้ลุยกันไป เรียบร้อยเช้านี้ ใจสวย <laughs> นะครับใจสวยตัวนี้ เฮ้ยกว่าจะได้ แต่อากาศยามเช้านะก็ดีอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่อะไรนะ ยืนห่างๆมันนิดนึงนะครับ ก็เกือบแห้วเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ช่อนแปดริ้วยามเช้านะครับ คลองหลอดข้างนากุ้งก็ประมาณสัก สองสามขีดได้กำลังสวยนะครับรวมกับเมื่อวานอีกตัวหนึ่งโอ้โห สวยงามสวยงาม ก็น้าหนวดก็พยายามเข้ามาเงียบๆ <laughs> ไปเดี๋ยวเอาปลาไปเก็บก่อนฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้หยดยางสมดึ๋ยนะครับ อีเปะ <laughs> เต็มปาก เต็มปากไหมอ๋อติดเดี๋ยวนะ เบ็ดอ๋อเบ็ดติดเงี้ยงบน น่าจะปากบนนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับวัยรุ่น